Car Auto Centre สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Auto Centre วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปกับเรื่องราวของเรือรบที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของวงการอุตสาหกรรมต่อเรือโลก นั่นก็คือเรือ SIGMA-class ที่ออกแบบและพัฒนาโดยบริษัท Damen Shipyards จากประเทศเนเธอร์แลนด์ เรือรุ่นนี้ไม่ใช่เรือธรรมดาแต่คือแนวคิดใหม่ขององค์การสร้างเรือรบที่ยืดหยุ่น ปรับแต่งได้และทันสมัยที่สุดในศตวรรษที่ 21 ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนกองทัพเรือต่างๆ ทั่วโลกต้องการเรือรบที่สามารถทำได้หลายภารกิจในลำเดียว ทั้งลาดตระเวนป้องกันภัยทางอากาศต่อสู้เรือผิวน้ำและยังต้องรับมือกับเรือดำน้ำได้ด้วยดาเมน จึงคิดค้นแนวทางใหม่ที่เรียกว่า Ship Integrated Geometrical Modularity Approach หรือ Sigma จุดเด่นคือใช้โครงสร้างแบบโมดูลาร์สามารถปรับขนาดลากยาวหรือทำให้กว้างขึ้นตามความต้องการของลูกค้าได้ทันที เช่นรุ่น 9113 จะมีความยาวประมาณ 91 เมตร ความกว้าง 13 เมตร ส่วนรุ่นใหญ่ขึ้นอย่าง 12516 จะยาวถึง 125 เมตร และกว้าง 16 เมตร เรียกได้ว่าจากคอร์เวตขนาดเล็กไปจนถึงฟริเกตขนาดใหญ่ SIGMA-class สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด อินโดนีเซียคือประเทศแรก ๆ ที่ให้ความสนใจและสั่งสร้าง SIGMA-class เข้าประจำการในชื่อไดโพนกอโรคลาสคอเวเต้ตั้งแต่ปี 2007 เป็นต้นมาพวกเขาใช้รุ่น 9113 ที่มีขนาดกระทัดรัดแต่ครบเครื่อง ด้วยระวางขับน้ำราว 1,700 ถึง 1,900 ตันความเร็วสูงสุดกว่า 27 นอต และระยะปฏิบัติการไกลกว่า 4,000 ไมล์ทะเลเรือเล็กแต่ทรงพลังแบบนี้ทำให้กองทัพเรืออินโดนีเซียมีความสามารถในการคุมพื้นที่น่านน้ำกว้างใหญ่ได้ดียิ่งขึ้น ไม่เพียงอินโดนีเซียเท่านั้นโมร็อกโกเองก็เลือก SIGMA Class มาเสริมกำลังเช่นกัน โดยพวกเขาได้ทั้งรุ่น 9,813 และ 1,513 ซึ่งใหญ่กว่ามีระวางขับน้ำกว่า 2,100 ถึง 2,300 ตันรองรับกำลังพลมากขึ้นติดตั้งระบบอาวุธครบถ้วนทั้งปืนใหญ่เรือ ปืนต่อสู้อากาศยาน และแท่นยิงตอร์ปิโดพร้อมระบบเรดาร์ทันสมัยสำหรับตรวจจับภัยคุกคามในทุกมิติ ต่อมามีรุ่นที่พัฒนาไกลกว่านั้นคือ Sigma 1514 Multi Mission Frigate ที่อินโดนีเซียและเม็กซิโกเลือกใช้ เรือรุ่นนี้ยาว 105 เมตร ระวางขับน้ำประมาณ 2,500 ตันสามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์และยังมีพื้นที่รองรับ UAV สำหรับลาดตระเวนไกลๆได้อีกด้วยจุดนี้แสดงให้เห็นว่า Sigma ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรือป้องกันระยะใกล้ แต่เป็นแพลตฟอร์มที่พร้อมสำหรับสงครามยุคใหม่ และถ้าใครคิดว่า Sigma มีดีแค่รุ่นกลางๆ ต้องบอกว่าคุณคิดผิดดาเมนยังสร้างรุ่นใหญ่สุดอย่าง Sigma 1,515 และ 12,516 ที่ยาวเกิน 115-125 เมตร ระวางขับน้ำมากกว่า 3,800 ถึง 4,600 ตันเรือขนาดนี้รองรับกำลังพลถึง 160 นายติดตั้งระบบอาวุธครบทุกภารกิจทั้งต่อต้านอากาศยานต่อสู้เรือผิวน้ำและต่อต้านเรือดำน้ำอย่างสมบูรณ์แบบ แถมยังมีพื้นที่สำหรับเรือเร็ว RHIB หลายลำใช้ขึ้นลงเฮลิคอปเตอร์และส่ง UAV ได้พร้อมกันเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่กลางทะเลเลยก็ว่าได้ สิ่งที่ทำให้ SIGMA-class น่าทึ่งที่สุดคือความยืดหยุ่นแต่ละประเทศสามารถเลือกระบบอาวุธ เซ็นเซอร์หรือเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับงบประมาณและยุทธศาสตร์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำ ปืน CIWS สำหรับป้องกันขีปนาวุธหรือโซน่าลากสายเพื่อตรวจจับเรือดำน้ำ ทุกอย่างถูกออกแบบให้ประกอบเข้ากับตัวเรือได้ตามต้องการ นอกจากนี้ดีไซน์ของ Sigma ยังเน้น stealth เพื่อลดการสะท้อนเรดาร์เส้นสายของตัวเรือถูกทำให้เรียบคม ใช้วัสดุและโครงสร้างที่ซับซ้อนเพื่อทำให้ยากต่อการตรวจจับ ศัตรูจึงต้องใช้ความพยายามมากขึ้นในการหาตำแหน่ง เรือซิกมาจึงได้เปรียบในการเข้าปฏิบัติการทั้งเชิงรุกและเชิงรับ สำหรับความเร็วและความทนทานซิกมาสามารถวิ่งได้เกิน 27 นอตและมีพิสัยปฏิบัติการกว่า 5,000 ไมล์ทะเลทำให้สามารถลาดตระเวนระยะไกลได้หลายสัปดาห์โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยๆ ลูกเรืออยู่ได้อย่างสะดวกสบายเพราะภายในออกแบบให้ทันสมัย ทั้งห้องควบคุมห้องสื่อสารและที่พักอาศัยที่ได้มาตรฐานสากล จนถึงวันนี้ SIGMA-class มีหลายรุ่นที่ถูกสร้างและใช้งานจริงทั้งในอินโดนีเซีย โมร็อกโก เม็กซิโก และยังมีอีกหลายประเทศที่กำลังพิจารณา เพราะเรือลำเดียวสามารถทำงานได้หลากหลายภารกิจ ไม่ต้องใช้งบมหาศาลสร้างเรือหลายประเภทเหมือนในอดีต และนั่นทำให้ซิกมากลายเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ทางทะเลของศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง Car Auto Centre เห็นได้ชัดว่า SIGMA-class ไม่ใช่แค่เรือรบ แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การออกแบบที่ล้ำสมัยและความยืดหยุ่นสูงสุด ใครที่ได้ใช้ก็เท่ากับได้ครอบครอง Smart Warrior แห่งท้องทะเล หากคุณชื่นชอบเรื่องราวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Car Auto Centre แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวสุดเร้าใจของโลกแห่งยานยนต์และยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ครับ